ลำบากฟิชชิ่งครับวันนี้ เรากำลัง จะบุ่นเข้าไปในห้วย
อยู่บ้านดีๆก็ไม่เหนื่อยแล้ว
ซ่อนพริกย่างจีนอ่ะเนาะซ่อน
ลำบากฟิชชิ่ง เราจะขึ้นไปต้นน้ำแม่กวง
คือ ไอ้ที่มันง่ายๆเราไม่ไปกันนะครับเราจะไปที่มันลำบากลำบากครับผม
ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนทัพไป ต้นน้ำนะครับต้นน้ำแม่กวง โดยมีความหวังว่าปลามันจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นำทีมโดยเอ็ดอ้วนนะฮะเอ็ดอ้วนไปหลอกไอ้ต๊อดนะไอ้ต๊อดก็ไปหลอกไอ้โฟกัส ไอ้โฟกัสก็มาหลอกพวกเรา เราจะดูนะครับว่าปลามันจะมีไหม ตรงนั้นนะครับเอ็ดอ้วนนะเอ็ดอ้วนอยู่ตรงนู้น บอกว่าปลาใหญ่นะเอ็ดปลาใหญ่เมื่อกี้ผมเห็นมันได้ปลาตัวแค่นี้ <laughs> อ่ะบรรยากาศ ตีปลา ต้นน้ำนะครับอันนี้เราขึ้นมาที่ต้นน้ำ เรามีอาหารแล้วนะครับวันนี้เราเจอกวางอยู่2ตัวเราก็ว่าจะ เอาแกงอ่อมนะครับกลางวัน ทีมงานเสือร้ายก็เดินมา ที่ต้นน้ำไงครับตอนนี้
เนี่ยล้มต้นไม้เนี่ย
ฝนมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ
ก็ง่ายอยู่เลย
นักตกปลาเรื่องเปียกเป็นเรื่องธรรมชาติ
ถ้ามันแบบอิ่มก็มีเก้งแฮมสองตัวนะ เก้งน้อย บ่มีป่าเลยกันต้อง
ฮะ
บ่มีป่าเลยกัน
สกิปเลยตรงเนี้ย ผมว่ามันยังมาขึ้นเหมือนเดิม
โอ้โหมีปาร์ตี้เล็กๆต้นน้ำแม่กวง
ร่วม
วันนี้เราทำอะไรกินครับผม
หมูปิ้งหมูปิ้ง
โอ้โหมีหมูปิ้งครับ มีเทปกัดนะครับเนี่ยโอ้โห
มา
เอาก็เผาจะเผาปลาก็
มีปลาเผาด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนถ้าปลาเผานี่ต้อง
บรรยากาศดูรอบครับ
หนึ่งสอง หนึ่ง
เนี่ยครับเราต้องแบบสวนเกล็ดนะครับผมให้แบบรูปขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ครับเกลือมันจะได้ซึมเข้าเนื้อครับผม
โอเค
ครับ
ซอสปลาเผา
นี่ได้มาจากลูกเสือนะครับเนี่ย
ครับผม ครับผม
ซอสมือเผา
ลูกเสือนี่ผมสั่งพิซซ่ามากินตลอดครับ
วาย
ดอยไหนดอยไหนซอสเผาได้หมด
โอ้ผมเด็กเชียงรายครับผม
ผมถนัดอย่างเดียวเลยดอยหมี
เย้โดนถีบอะครับ
ทางของเขา
ดึง
ตบเพื่อเกลือแตก ตบเพื่อเกลือแตกโอ้นี่กะโอ้โห
โอ้ขาวจั๊วะเลยจ้า
นี่แหละฟินเลยครับเนี่ย
ดูสิครับ
กระสูบต้นน้ำเป็นงี้แหละครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับกระสูบฝูงครับตัวเนี้ย
ดูบรรยากาศนะครับนี่กระสูบต้นน้
อ๋อกระสูบฝูงตัวนี้กระสูบฝูง
ำเรามากินกันต้นน้ำนะครับวันนี้
มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย
สุกนะครับนี่สุก
สุกสิครับแหมพอเกลือมาขนาดนี้
อันนี้คือทางของผม หมูครับหมู
<laughs> นี่ดูไข่ครับไข่โอ้ปลาก็อ้วน
คนก็อวบ
เย็นๆครับ
ลงแล้วไปอยากขึ้นเลยเย็นแล้ว
เรือสอธิดารัตน์ 9.8 ครับนี่จอนนี่โบ๊ท
ผมบอกคุณต่อแล้วผมต้องมาสนใจปลานะวันเนี่ย มาสนโลกเลยอะ
เรามาชิลใช่ไหมครับ
มาชิลครับผม
วันนี้เรามาชิลครับผม นี่ เย็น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  เอ้ยโอ้ย
แต่เย็นแต่เย็น
เฮ้ยมีคนแก้เตียวอ่ะคุณต่อ
สายนักขนาดอะ เข้ามาได้ไงวะ
ต่อถ่ายแล้วคุณต่อ
เสร็จแล้วครับ ผู้ชายเต็มเตียวแท้เลย
อันนี้พ่อนินจานะครับ
สาย
อันนี้พ่อนินจานะครับมหนึ่งห้องอะไรนะ
มหนึ่งห้องชาย
อ่ะยิงเสร็จแล้วก็เก็บนะครับพวกขวดเบียร์ นะครับขยะก็เก็บไปนะครับ
ของเขา
บรรยากาศห้วยแม่กวง กับ Sea Walker 9.8 นะครับ ไปกันแบบนิ่มๆ เร่งไม่ต้องเยอะครับสบายสบาย ยาวๆผมก็มีครับ
โอ้
นี่โอ
โอ้มีไซส์มีไซส์
้ย <laughs> เขาโดนแล้วนะครับเช้ามาเขาก็เอาเลย
โอ้โหคุณต่อมันใจน้อยตัวนี้ผม
เดี๋ยว
อยู่นี่
อันนั้นไม่แน่
ต่อเหยียบกำ มันเหมือนมันน้อยนะนั่น
ไม่เล็กนะครับ เค เดี๋ยว
พอไซส์อะ
โอ้
โอ้
เค
อุ้ยโดนแล้ว <laughs>
โอ้ยกระสูบแม่กวง